สองตัวแทนจากทีมชาติอังกฤษที่ตอนนี้มีเกรดเป็นตัวสำรองยังไงยังไง ก็ควรให้โอกาสในการที่จะสตาร์ทออกเป็นตัวจริงในสักนัดครับนี่คือสองคนที่ผมมองว่า ควรจะได้รับโอกาสมากที่สุดนะครับก็ คนแรกเลยไอ้หนู ค็อบบี้ไมนูครับโอ้โหจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวนั้นได้รับบทบาทเป็นกองกลาง ตัวสำรอง ของทีมชาติอังกฤษซึ่งส่วนตัวเนี่ยผม ถามว่าเห็นด้วยไหมที่เบียดตัวจริงยากมันก็เห็นด้วยแต่อีกใจหนึ่งอะ เราก็คิดว่า ถ้าคุณมีของดีแบบนี้เนี่ย คุณยังจะกล้าที่จะให้โอกาสในการลงสนามน้อยอีกเหรอ ค็อบบี้ไมนูนะครับเล่นในตำแหน่งกลางรับก็ได้กลางรุกก็ได้ ยกเว้น กองกลางตัวปั้นบอลอันนี้อาจจะมองอีกภาพรวมหนึ่งนะครับซึ่งถามว่าค็อบบี้ไมนูเนี่ยถ้าจะมาแทนตัวจริงกับใคร ส่วนตัวนะอันนี้คือผมไม่ได้ลำเอียงแล้วก็ไม่ได้เกลียดทางเรอัลมาดริดนะส่วนตัวที่ผมบอกว่าไมนูเนี่ยควรที่จะได้รับโอกาสก็คือ ควรแทนจูดเบลลิงแฮมไม่งั้นก็ควรแทนคอนนอร์กาลาเกอร์ เพราะว่าอะไร จูดเบลลิงแฮมเนี่ยตั้งแต่ ลงกับทีมชาติอังกฤษไปเนี่ย สถิติของเจ้าตัวนะครับศูนย์การยิงศูนย์การสร้างสรรค์โอกาสศูนย์การเอาชนะการดวลศูนย์การเลี้ยงผ่านสิบหกเสียการครองบอลนี่มันเกิดอะไรกับกองกลางคนนี้ จูดเบลลิงแฮมซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าดูจากในสนามถ้าดูจากภาพรวม ในการเล่นของจูดเบลลิงแฮมแล้วเนี่ยในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่าเซาเกตเนี่ย ควรที่จะ แฟร์ๆกับนักเตะบ้างโอเครู้แหละว่าเบลลิงแฮมเนี่ยเป็นนักเตะ ของเรอัลมาดริดเป็นตัวจริงของเรอัลมาดริดซึ่งฤดูกาลที่แล้วก็เจ้าตัวนั้นก็แบกไม่ว่าจะเป็นการยิงลูกยิงใน การที่เจอกับทีมสำคัญสำคัญเจอกับทีมใหญ่บ้างไม่ว่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาหรือแม้แต่ทีมอื่นๆรู้ว่าเบลลิงแฮมเนี่ยเล่นดีขนาดไหนกับเรอัลมาดริดแต่พอมาเล่นทีมชาติครับ ฟอร์มของเบลลิงแฮมเนี่ยแรกๆนะส่วนตัวนะผมมองว่ามันก็เหมือนจะดีแต่พอหลังๆไปเนี่ยผมมองว่า ไอ้การที่เจ้าตัวนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ดูเหมือนว่าจะเป็น ศูนย์กลางในทีมอันนี้คือส่วนตัวความคิดของผมนะผมมองว่า มันอีโก้สูงไป แล้วพออีโก้สูงเนี่ยมันทำให้การเล่นของเบลลิงแฮมนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ได้ดีเท่าเหมือนแต่ก่อน ซึ่งมาพอมาเล่นกับทีมชาติอังกฤษก็อย่างที่ผมบอกไปว่าสถิติเนี่ยมันไม่ได้โกหกใครครับ ซึ่งพอผมมองในสนามเนี่ย ผมก็มองว่าเบลลิงแฮมเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรทีมจริงๆนะ เออผมมองว่าเรื่องของเกมรุกเนี่ยมันได้แค่การครองบอลและก็เสียบอลง่ายด้วย อันนี้คือผมย้ำอีกทีนึงนะว่าผมไม่ได้จะอยากจะบ้วยทีม เรอัลมาดริดอะไม่อยากจะบ้วยแล้วก็ไม่ได้เกลียดเรอัลมาดริดด้วย แต่ถ้าผมมองกับคนเป็นกลางอะควรจะให้ ค็อบบี้ไมนูลงบ้าง โอเครู้แล้วว่าค็อบบี้ไมนูนั้นไม่สามารถแทนดีแคนไลท์ได้ เพราะว่านัดล่าสุดที่อังกฤษเจอกับ สโลเวเนียเนี่ยก็คือ ดีแคนไลท์เนี่ยได้เป็น Man of the Match Rating เนี่ย เจ็ดจุดสอง เล่นดีมากๆ แต่สิ่งที่ผมมองและก็ยังมีคำถาม question mark สำหรับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็คอนนอร์กาลาเกอร์เนี่ย ยังดีพอหรือเปล่าสำหรับทีมชาติอังกฤษถ้ามองประเด็นหลักๆก็คือจูดเบลลิงแฮม ซึ่งค็อบบี้ไมนูนะครับรวมทุกรายการนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับบอลพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นการเล่นบอล ยุโรปกับแมนยูเนี่ยสถิติของเบลลิงแฮมเออไม่ใช่สถิติของค็อบบี้ไมนูนะครับทำไปห้าประตูหนึ่งแอสซิสต์ สถิติเกมรับของไมนูเนี่ยทำไปประมาณ tackle เนี่ย หนึ่งจุดแปด ตีกลมๆก็สอง interception ศูนย์จุดแปด ตีกลมๆก็คือหนึ่งตัดฟาวล์ในจังหวะสำคัญสำคัญต่อเกมเนี่ยในลูกที่แบบฝ่ายตรงข้ามได้สวนมาอะไรก็ตามแต่เนี่ยตัดไป ศูนย์จุดหก ตีกลมๆก็ หนึ่ง เคลียร์บอลในจังหวะสำคัญสำคัญก็คือเคลียร์ไปหนึ่งครั้ง dribbling ไป ศูนย์จุดเก้า บล็อกในลูกที่สำคัญสำคัญไป ศูนย์จุดห้า การผ่านบอลของค็อบบี้ไมนูนะครับก็แอสซิสต์เนี่ยทำไปแล้วหนึ่ง key pass ทำไป ศูนย์จุดห้า ก็คือจ่ายบอลในจังหวะที่ฝ่ายเราเนี่ยได้ลุ้นยิงประตูได้เลยนี่คือการ key pass ซึ่งตีกลมๆเนี่ยก็คือหนึ่งครั้งต่อเกม การจ่ายบอลทั้งหมดสามสิบสองครั้งเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จของค็อบบี้ไมนูจ่ายไป แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จซึ่งมันเป็นอะไรที่ แทบจะไม่ได้จ่ายบอลพลาดเลยอืม สำหรับตำแหน่ง ซี เอ็ม หรือว่ากองกลางตัวคุมจังหวะคุมเกมแล้วก็ทำเกมรุกได้ส่วนการ cross บอลเนี่ยอันนี้คือเราก็ต้องยอมรับว่าค็อบบี้ไมนูนั้นสู้เบลลิงแฮมไม่ได้ค็อบบี้ไมนูเนี่ยทำไป ศูนย์จุดหนึ่ง ตีกลมๆก็คือ ศูนย์จุดห้า แทบจะไม่ได้มีการ cross บอลมากนัก นี่คือสถิติการจ่ายของ ค็อบบี้ไมนูไอ้หนูคนนี้ส่วนตัวผมมองว่าควรที่จะให้โอกาสลงบ้าง ไม่ใช่ว่าจะให้มาลงตั้งแต่ครึ่งหลังบ้างอะไรบ้างซึ่งเซาเกตก็ควรจะรู้นะว่า มันไม่ได้มีผลอะไรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทุกนักเตะหรือแม้แต่รูปเกมที่มันจะเปลี่ยนแปลงเกมได้ถ้าคุณอยากจะลองจริงๆเนี่ยควรจะให้โอกาสนักเตะตั้งแต่นาทีแรกๆนี่คือส่วนตัวผมที่ผมมองกับเรื่องของ จูดเบลลิงแฮมแล้วก็ค็อบบี้ไมนูนะครับก็มารอดูนะว่าหลังจากนี้เซาเกตนั้นจะแก้ยังไง อีกคนหนึ่งเลยก็คือไอ้หนาวของเราโคพาเมอร์ โคพาเมอร์นะครับสถิติที่เล่นกับเชลซีเนี่ยเล่นไปทั้งหมด หลายนัดมากๆซึ่งสถิติเนี่ยฤดูกาลนี้นะ ในตำแหน่งปีกขวารวมถึงกลางรุกเนี่ยทำไปยี่สิบเจ็ดประตูกับสิบสามแอสซิสต์ นี่คือสถิติของโคพาเมอร์ครับทุกคนครับ ตกใจปะ ยี่สิบเจ็ดประตูนะเว้ย นี่คือนักเตะยอดเยี่ยมเชลซีแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกและก็ได้นักเตะลูกยิงยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกไปรอบหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด สถิติการจ่ายบอลของโคพาเมอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นปีกขวาไม่ว่าจะเป็นการเล่น ในตำแหน่งกลางรุกเนี่ยทำไปแล้วทั้งหมดสิบสามแอสซิสต์ key pass ต่อเกมนะครับสองครั้งในจังหวะสำคัญสำคัญที่ จ่ายให้เพื่อนนั้นได้มีโอกาสได้ลุ้นยิงประตู จ่ายบอลไปทั้งหมดนะครับสามสิบเจ็ดครั้งเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จของโคพาเมอร์เนี่ย แปดสิบเอ็ดจุดสอง ซึ่งมันอยู่ในขั้นที่ดีมากๆ cross บอลต่อเกมนะครับไป ศูนย์จุดห้า เท่ากับค็อบบี้ไมนูนี่คือสถิติของโคพาเมอร์ส่วนตัวผมมองว่าโฟเดนเนี่ย ควรจะเปลี่ยนบ้าง ซาก้าก็ด้วยไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยควรที่จะให้โอกาสกับโคพาเมอร์ได้ลงบ้างดูสถิตินัดล่าสุดดิอังกฤษเสมอกับอ่าเซเวสเนียเนี่ยไปศูนย์ประตูต่อศูนย์โคพาเมอร์ได้รับโอกาสในนาทีที่เจ็ดสิบอะ กูถามหน่อย เซาเกตถ้ามึงจะให้โอกาสนักเตะในนาทีที่เจ็ดสิบแล้วมันเหลือ ในการที่จะ แสดงผลงานในการที่จะทดสอบฝีเท้าที่จะทำให้มึงพอใจได้แค่ยี่สิบนาทีเนี่ย มันแฟร์หรือเปล่า กับนักเตะที่มึงจัดตัวจริงใน การที่จะเล่นชุดเดิมๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบูคาโยซาก้าไม่ว่าจะเป็นฟิลโฟเดนโอเครู้แหละว่าผมไม่ได้บอกนะว่า ทั้งโฟเดนทั้งซาก้าเนี่ยเล่นไม่ดี ผมไม่ได้บอกแบบนั้นเพราะว่าเจ้าตัวทั้งสองคนเนี่ย สถิติในการเล่นพรีเมียร์ลีกหรือแม้แต่เล่นรวมทุกรายการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับแมนซิตี้ไม่ว่าจะเป็นกับอาร์เซนอลเนี่ย มันดีอยู่แล้ว มันดูดีอยู่แล้วในตามมาตรฐานแต่คุณต้องคิดภาพย้อนกลับกันนะครับว่ากับการเล่นทีมชาติเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกัน มันไม่ได้เหมือนกันหนึ่งเลยคือรับแรงกดดันสองเลยก็คือไม่ได้มีทีมที่คุ้นเคยอยู่แล้วเพราะว่านี่ก็คือการเล่น ใน หลายๆคนที่มาจากหลายๆทีมและต้องประสานรวมหนึ่งกันซึ่งพอคุณไปเล่นจริงๆเนี่ย มันไม่ได้ทำอะไรให้ดูน่ากลัวเวลาฝ่ายตรงข้ามเจอเลยเช่นวอลเกอร์เนี่ยชินกับการที่ จ่ายบอลให้เบร์นาโดซิลวาเวลาแบบได้หลุดไปตรงข้างซึ่งวอลเกอร์ก็ชินแบบนั้นซึ่งพอมาดูอังกฤษดิ มันจะมีจังหวะหลายๆจังหวะนะที่วอลเกอร์ก็นึกว่าเพื่อนนั้นจะไปทางทางขวาที่เหมือนกับตอนอยู่กับแมนซิตี้ซึ่งพอมาเล่นกับคนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่แมนซิตี้เนี่ย มันกลายเป็นสับสนกันหมดเช่นเดียวกันกับฟิลโฟเดนเช่นเดียวกันกับบูคาโยซาก้าบางจังหวะบางทีนะพอเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนที่รู้ใจกันเนี่ยโอเครู้แหละว่าทีมชาติอังกฤษนั้นจะมีการฝึกซ้อมกันอยู่แล้วเว้ย มันมีการฝึกซ้อมที่เข้มข้นอยู่แล้วแต่ ถ้าพูดในมุมถึงความคุ้นเคยอ่ะ มันไม่เท่ากับสโมสรที่เคยเล่นเช่นเดียวกันเลย กับนักเตะที่เล่นเดี่ยวๆแบบนี้ซาก้าเล่นกับแฮร์รี่เคนเล่นกับคอนนอร์กาลาเกอร์โฟเดนเล่นกับจูดเบลลิงแฮมเล่นกับแฮร์รี่เคนแบบนี้ โอกาสในการที่จะมีความเข้าใจกันหรือแม้แต่จะประสานในองค์หนึ่งอันเดียวกันเนี่ยมันยากมากๆส่วนตัวผมผมมองว่าโคพาเมอร์ก็ไม่ได้มีความคุ้นชินไปมากกว่าพวกนี้หรอก แฮร์รี่เคนก็ไม่เคยเล่นด้วยซาก้าก็ไม่เคยเล่นด้วยโฟเดนก็ไม่เคยเล่นด้วยดีแคนไลท์ก็ไม่เคยเล่นด้วยเบลลิงแฮมก็ไม่เคยเล่นด้วย นั่นสิ แต่ทำไมคุณก็ยังไม่กล้าให้โอกาสที่มันมีนาทีเยอะมากกว่านี้อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองในความคิดของผมนะครับผมมองว่าเซาเกตเนี่ยควรที่จะให้โอกาสนักเตะพวกนี้บ้าง ทั้งไมนูทั้งโคพาเมอร์เพื่อที่อังกฤษนั้นจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะครับก็ นี่แหละคือความคิดเห็นของผมทั้งหมดทั้งมวลนี่คือนักเตะที่ควรจะให้โอกาสบ้างนะ อืมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันเพื่อน